She got me going crazy.
อันยองทุกคนวันนี้มาพบกับ Real Ninew อีกแล้วนะคะ ห่างหายไปนานมากกับการ reaction นะคะ วันนี้ ก็คือมา reaction โซโล่ของน้อง CHOKUN นะคะ คือ main เราเองนะคะ ไม่มาก็คือแบบไม่ได้ เพราะเป็น main ใช่ไหม คือโซโล่ของ PROXIE เนี่ย น้อง CHOKUN คนแรก แบบคือต้องดูรูปที่แบบ ใน IG Official เขาปล่อยแบบ เดี๋ยวจะเปิดเลยคือแบบเลิศไปเป้าลูก ดูดิ ดูดิ แบบเซ็กซี่แบบอะไร inner แบบลูกคุณหนูดาราอะไรขนาดนี้ดูดิแบบ อ่ะ เริ่มก็คือมี teaser ด้วยใช่ไหม โอเค ชื่อเพลงว่าชอบไหม ไหนลองบอก Just Talk นะคะ ไปดู teaser แล้วก็ต่อด้วย MV กันเลย ไป เริ่มเลย
เธอชอบฉันก็แค่บอก
น่ารักมาก โอเค จะไปต่อด้วย MV เลย ไปดู MV ต่อเลย ไป MV กัน หงไทยพร้อม MV พร้อม ไป โอ้
แววตาคนนั้นของเธอฉันเห็นว่ามันมีความลับ จะคุยก็คุยจะทักก็ทักไม่จำเป็นต้องอายที่อยากจะเสี่ยงก็มาได้เลยไม่ต้องหลบไปไหน
เออ
I'll take you to my way I'll take you to my world ไม่มีเวลาอยากให้เธอคิดและทำตามหัวใจ
อุ๊ย
เรามาสรุปกันเลยวันนี้จะดีไม่ดีก็ปล่อยไว้ แค่เรื่องที่เกิดกับเราเท่านั้นไม่มีใครเข้าใจ
เป็นไรอะ ซอมบี้เหรอ
I'll take you to my way I'll take you to my world ถ้าเธอตั้งใจจะบอก
อุ๊ย
Don't worry และเธอในหัวใจเธอมีอะไรที่เธอ
main vocal ท่านหนึ่ง ลูกกูอะ
ต้องคุยกันตอนนี้ We just talk about us baby เธอชอบฉันก็แค่บอก
เออ ไป
I'm ready but are you ready
เฮ้ย
เนี่ยเราฟังตั้งนานแล้ว Let's just talk about you baby ชอบมากไหมไหนลองบอกเธอชอบเธอก็จองไว้เพราะใจฉันก็ยังว่าง
จำ อุ๊ย
และฉันจะปล่อยให้โลกมันหมุนพร้อมเข็มนาฬิกาแต่ช่วงเวลาที่ได้มีเธอเข้ามาฉันพร้อมจะหยุดไว้แววตาที่มีแค่เธอเท่านั้นไม่มองไปที่ใคร
แรงเกิน ดีมาก
I'll take you to my way I'll take you to my world ถ้าเธอตั้งใจจะบอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Don't worry และถ้าในหัวใจเธอมีอะไรที่เธอคิดว่าดี ต้องคุยกันตอนนี้ We just talk about love baby
เออ เต้นเลยลูกเต้นสู้
เธอชอบฉันก็แค่บอก I'm ready but are you ready เนี่ยเราฟังตั้งนานแล้ว Let's just talk about you baby ชอบมากไหมไหนลองบอกเธอชอบเธอก็จองไว้เพราะใจฉันก็ยังว่าง
อุ้ยเล่นหูเล่นตาเก่งอ่ะ
ก็ฉันรับรู้ทุกสิ่งที่เธอนั้นส่งถึงได้ แม้เธอจะเก็บในหัวใจแต่มีอะไรในสายตาและฉันแค่อยากจะรู้ว่ารักของเธอนั้นจริงไหม
ฮะ
We just talk about love baby We just talk about love baby เพราะใจฉันก็ยังว่าง
Oh my gosh Oh my gosh เฮ้ย สงบสติอารมณ์นะคะ ลูกกูเลิศเกินอะแบบ แกเซ็ตชุดแดงอะคือแบบ หัวใจแม่เจ็บปวดคือลูกฉันเป็นอย่างนี้แล้วลูกฉันแบบโตขนาดนี้แล้วหรอ คือแบบเซ็กซี่เกินไปเป้าคือแบบชุดแบบรัดรูปเวอร์ MV ชอบมาก สีสวยมากแบบ คือมันเราไม่รู้จะอธิบายยังไงแต่ชอบมากแล้วก็มีได้ จำมาเป็นพระเอก MV ให้ด้วยเนาะก็แอบ ship ปะไม่ได้นะคะเดี๋ยวคุณกรณ์จะตบเอานะคะอุ๊ย ship ปะ <coughs> เพลงนี้ลูกกูเต้นสับเวอร์คือแบบเต้นสู้ซอมบี้ปะเนี่ยคือแบบ ภูมิใจมาก เป็นโซโล่ที่ภูมิใจมากๆ เก่งมากๆ ร้องดีเต้นดี แล้วความเล่นหูเล่นตาของน้อง CHOKUN นะคือแบบ แม่ตายอ่ะคือ โอเค ฝากให้ทุกคนนะคะ ไปลองฟังแชร์แล้วก็ไลค์ตามแพลตฟอร์มต่างๆของ PROXIE นะคะ ชื่อเพลงว่าชอบไหมไหนลองบอก Just Talk นะคะ เป็นโซโล่ของน้อง CHOKUN นะคะ แล้วก็ฝากติดตามโซโล่ของ member คนต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบาย